สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ22แอดมินเจาะไม่เข้าให้เบิ้ลมาตั้ง3คู่ดูสิ79นะคะก็หลุดไปตัววิ่ง9มานะคะ87แอดมินก็เอา37นะคะโอ้ยเจาะไม่เข้า58เห็นไหมแอดมินเอา53ก็ชอบแปลงร่างจริงๆเลยแอดมินเจาะไม่เข้า45นะคะหลุดนะคะจับ5มาก็ไม่เอา45 33ก็หลุดนะคะ14มานะคะ18หลุดนะคะสรุปแล้วมาพี่วีของเราคู่เดียวนะคะตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากโอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะเนาะพี่น้องโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะเพราะว่า นอยปกตินะคะตารางกำลังวันเข้า3ตัวนะคะลืมดูนะคะ3 4 5นะคะก็ได้เฮกันไปเนาะสำหรับตารางของเรานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 2 6 5 3 8นะคะแอดมินให้เด่นไปที่8นะคะ เด่น8กับเด่น6นะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี8118 8228 8558นะคะสำหรับเด่น6นะคะก็จะมี6226 6886 6996นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี53 75 10นะคะ อันนี้ถ้าใครชอบแปลงร่างก็แปลงร่างได้นะคะ 92 98 เนาะ นะคะ เอาแอดมินเอาอยู่เนาะ6226นึกว่าไม่เอาสำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 11 22 นะคะ 55 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 6226 5335 นะคะ 2882 1881 นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 7557 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า